สวัสดีครับสายเตมิสิครับผม อยู่กับกีตาร์วินเทจมือสองสวยๆกันต่อนะครับผมโอเคเพราะจริงๆอยากจะลงให้ตั้งแต่หลายวันที่แล้วแหละแต่ว่าตามที่แจ้งไว้เลยSA40 ผมเข้ามาประมาณ70กว่าตัวนะครับผมเกลี้ยงเลยภายใน5วัน <laughs> ก็เลยไม่ได้ลงวินเทจให้นะครับผมพอดีว่างานแพ็คค่อนข้างจะเยอะเลยแต่ละวัน วันนี้ลงตัวนี้ให้ครับผมใครที่อยากได้ Sunburst สวยๆเอาไว้เล่นนะครับผม Morris นะครับผมตัวนี้จะเป็นสาวเกาหลี MD 306 TS ตามที่ผมเคยแจ้งนะครับผม Morris ทำ Sunburst ออกมาสวยมากเนี่ยเป็นผมคลั่งไคล้กับยี่ห้อนี้มากเลย แล้วทำสีออกมาค่อนข้างที่จะสวยกว่ากีตาร์อื่นๆเยอะเลยสวยกว่ายามาฮ่าพวก Sunburst อีกนะครับผมโอเค เดี๋ยวขออนุญาตเล่นเสียงให้ฟังก่อนเดี๋ยวค่อยมาว่าเดี๋ยวค่อยมาคุยเรื่องรายละเอียดแล้วก็ราคากัน อันนี้ผมจะขึ้นเป็นสายเบอร์11ให้นะ เสียงดี ใครที่อยากได้กีตาร์เสียงใสๆนะครับผม นี่ตัวนี้เลย ตัวนี้เล่นง่าย เล่นง่ายเพราะอะไรคอมันเล็กนะครับผมคอเล็กมาก ผมไม่เคยจับ F3 นะ ผมเคยจับนานแล้วผมจำไม่ได้ว่าคอ F310 น่าจะใหญ่กว่านี้ตัวนี้คอเล็กมากเลยใครที่มีลูกสาวที่กำลังเริ่มเล่นเนี่ยจริงๆอ่ะผู้หญิงอ่ะเล่น โคตรเท่เลยถ้าเล่นเนี่ยสีเนี้ยยิ่งเป็นแบรนด์ของ Morris ด้วยเนี่ยคอเล็กๆ touching ต่ำๆอ่ะเล่นดีตัวเนี้ย ใครมีลูกสาวที่กำลังเริ่มหัดเรียนเล่นอ่ะซื้อให้เล่นเลย ตัวนี้เป็นมือสองนะสภาพนางฟ้าเลยนะตัวนี้เดี๋ยวผมจะลงให้เป็นสภาพนางฟ้าเลยนะครับผมโอเคเนื้อเสียงก็รายละเอียดตามที่ผมเล่นให้ดูเมื่อกี้นะครับผมของเนื้อเสียง เดี๋ยวเรามาดูสภาพกันเลย ใครได้ไปคุ้มมากคุ้มเลยใครที่กำลังกำเงินจะเดินไปซื้อ F3 บนห้างนะเลิกความคิดตรงนั้นเนี่ยหันมาเล่นงานมือสองดีกว่านะครับผมโอเคอ่ะดูตามนี้เลยไล่จากหัวเลยแล้วกันนะครับผมหัวสวยไม่มีตำหนิเลยนะครับผม ริ้วรอยอาจจะมีไหมไม่มีนะครับผมคอเป็นไม้มะฮอกนะครับผมเป็นไม้เนื้อแข็งนี่ให้ดูไม้ด้านหลังก่อนนะครับผมตามนี้เลยสวย สวยมากครับ นี่ ข้างหลังเต็มที่มันจะเป็นพวกขนแมวทั่วไปแค่นั้นเองนะครับผมแบบเนี้ยเนี่ยพวกขนแมวเล็กๆน้อยธรรมชาติของกีตาร์มือสองถามว่าได้สภาพนี้ถือว่าคุ้มแล้วนะครับผมอ่ะข้างๆสวยเลยนะครับนี่ เต็มที่เป็นพวกขนแมวตรงพวกพิกาดอะไรพวกนี้ก็จะเป็นพวกขนแมวแค่นั้นเองสวยนะสีนี้หายากนะครับผมโอเคทัชชิ่งต่ำเล่นง่าย ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 4,300 นะครับผมค่าจัดส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่180เก็บปลายทางอยู่ที่250กรณีที่เก็บปลายทางมัดจำ500ส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านได้เลยผมให้สำหรับคนที่พร้อมโอนเต็มกับพร้อมโอนมัดจำเท่านั้นนะครับผมเจอใน YouTube แอดไลน์เข้ามาได้เลยไม่ต้องคอมเมนต์นะครับส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์ส่วนใหญ่คนที่พลาดอ่ะมักจะคอมเมนต์นะครับผมถ้าไม่ทักมาคือพลาดเลยนะบางทีผมไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์นะผมให้สำหรับคนที่พร้อมที่จะซื้อก็คือคนที่พร้อมที่ทักมา นะครับผมหลายท่านเลยที่พลาดของไปเขาคอมเมนต์แต่เขาไม่ได้ทักมานะครับผมไม่ค่อยบางทีผมไม่ค่อยตอบคอมเมนต์นะครับผมตอบไปก็หายเงียบอะไรแบบนี้คือผมต้องการคนที่ซื้อจริงๆถ้าคนที่ซื้อเขาจะทักมาพี่ตัวนี้ตัวนี้อยากได้ไหมเอาแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าผมถนัดแบบนี้มากกว่านะครับผมตัวนี้ราคาอยู่ที่ 4,300 รายละเอียดตามที่ผมแจ้งไว้ให้เลยเดี๋ยวผมจะลงให้เป็นตัวสภาพนางฟ้าเลยนะครับผมใครได้ไปถือว่าคุ้มมากนะครับผมสภาพนางฟ้าเลยตัวนี้โอเคฝากด้วยนะครับผมสวยๆลืมบอกไปเมื่อเช้ามีลูกค้าทักมา เพจผม ผมไม่เคยทักหาลูกค้าก่อนนะ อันนี้ผมแจ้งไว้เลยแล้วก็ชื่อบัญชีจะเป็นชื่อชำนาญพงศ์วันเท่านั้น ผมไม่เคยทักหาลูกค้าก่อนถ้าเพจผมทักไปหาคุณแล้วเสนอของให้คุณแสดงว่าไม่ใช่ผมแล้วนะวิดีโอคอลโทรวิดีโอหามันเลยนะครับผมตั้งแต่ขายของมาผมไม่เคยทักหาลูกค้าก่อนแล้วก็ไม่เคยเสนอสินค้าให้ใครทำไมผมถึงไม่เสนอเสนอไปก็หายเงียบถามนู่นถามนี่ผมเป็นคนที่ไม่เสนอของให้ใครอย่าไปเชื่อนะทุกวันนี้มิจฉาชีพเยอะเลยมันหลอกเอาเพจผมแล้วไปเสนอของให้ลูกค้านะครับผมแต่บังเอิญลูกค้าเขารู้จักผมอยู่แล้วนะครับผมหลายคนเลยนะครับผมที่โดนไปเมื่อเช้ายังไม่มีใครโดนเพราะว่าหลายคนที่เขาติดตามเพจผมเขาจะรู้จักกันดีนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญอย่าหาของถูกนะครับผมส่วนใหญ่คนที่โดนโกงมักจะหาแต่ของถูกโอเครายละเอียดก็ตามที่ผมแจ้งไว้เลยเพจผมไม่เคยทักหาใครก่อนนะอันนี้ลูกค้าดูดีๆแล้วที่สำคัญผมไม่เคยส่ง QR code ให้ส่วนใหญ่ผมจะส่งเป็นเลขบัญชีอันนี้ผมแจ้งไว้ทุกคนเลยนะครับผมฝากด้วยครับผมราคาและรายละเอียดตามที่ผมแจ้งไว้ให้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ